isuzu d-max นะครับ อาการไดชาร์จเสียนะครับ ไฟเบรกมือกับไฟแบตเตอรี่นะครับ วันนี้เราจะทำการแก้ไขนะครับ อาการไดไม่ชาร์จนะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะครับ เราจะมาเปลี่ยนไดชาร์จนะครับ isuzu d-max สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ อาการไดชาร์จ ไฟเบรกมือขึ้นกับไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับ มาเปลี่ยนกันเลยครับถอดสาย แอร์โฟร์ นะครับ ถอดสาย แอร์โฟร์ แล้วก็ถอดจุดนี้นะครับ ที่มันเกะกะนะครับ ไดชาร์จจะอยู่ด้านนี้นะครับ เราจะมาถอดสายขั้วแบตเตอรี่ก่อนก่อนนะครับ ครับ เราก็จะถอดขั้วแบตนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ต่อไปก็ขั้วลบ โอเค จากนั้นเราก็จะมาถอดสายสายเทอร์โบนะครับ ถอดกันเลย เอากรองอากาศออกก่อนที่มันเกะกะนะครับคอเทอร์โบฝุ่นเยอะก็ออกเลยครับโอ้ จะได้ทำงานสะดวกสะดวกนะครับ เยอะไปสักหน่อย ระวังเรื่องเศษเศษฝุ่นนะครับ หาอะไรมาอุดรูไว้ไม่ให้ฝุ่น หล่นลงไปในท่อ แล้วมันก็หล่นลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมเวลาเอาออกด้วยนะครับบางทีอุดไว้นะครับลืมเอาออกนะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คดูด้วยนะครับ ไปเลยนะครับ อุดไว้ทุกตัว โอเค ถอดท่อตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ สามสี่ชิ้นนี่เอาออกให้หมดนะครับ จะได้ทำงานได้สะดวกนะครับ ถอดออกมาก็ดีครับเราจะได้ทำความสะอาดนะครับ มันเยอะมากนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับท่อนี้จะไปที่ เทอร์โบนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ หาอะไรอุดไว้นะครับเพื่อกันเศษฝุ่นเข้าไปนะครับ เช็ดชู่ก็ได้นะครับอุดไว้นะครับ กันฝุ่น โอเค เราก็จะเห็นไดชาร์จนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับไดชาร์จอาจจะมืดหน่อยนะครับ จะได้ทำงานได้สะดวก ไม่เกะกะนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ โอเค โอ้สกปรกมากนะครับ ดูแล้วครับฝุ่นเคลอะแล้วครับ หากระดาษอุดไว้นะครับ ตัวนี้คือไดชาร์จนะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ต้องถอดถอดมาออกมาก่อนนะครับ ถอดปลั๊กนี่ก่อนเลย กดสลับเข้าไป แล้วก็ดึงออกนะครับแจนะครับ เราจะใช้โซนิกนะครับฉีดบริเวณที่เราจะถอดก่อนนะครับ เพื่อให้น็อต คลายง่ายนะครับ ทุกจุดนะครับที่เราจะถอด ตัวล่างหนึ่งตัว จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับรอสักประมาณ สองสาม นาทีนะครับโอเคเมื่อผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับถอด ขั้ว สายไฟนะครับ มันแน่นนะครับเราใช้บล็อกดีกว่านะครับ โอเคนะครับใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ โอเค ถอดสายออกมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะ นี่คือน็อตนะครับ น็อตเบอร์สิบสอง โอเคสาย สายหลบไป น็อตคาไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาถอดตัวเร่งสายพานนะครับคือตัวนี้นะครับ ใช้ประแจ เดี๋ยวนะ เบอร์อะไรครับ ดูก่อน เบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับใช้เบอร์สิบสอง ถอดออกเลยนะครับ โอ้อันนี้ไม่แน่นมากนะครับเพราะว่าเราใช้โซนิก นะครับฉีดออกไปแล้วนะครับ ออกไปเลย ตัวตัวเร่งก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรมันครับ โอเคหลุดออกมาแล้วตัวเร่งสายพานนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะอันนี้เราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับประมาณ ที่เดิมมานะครับ นี่นะครับ โอเคเราก็จะมาถอดตัว ตัวขาเร่งนะครับตัวนี้นะครับคือตัวนี้ โอเคหลังจากนั้นเราจะเอาตัวเร่งตัวเร่งขายึดเร่งตัวเร่งสายพานออกนะครับ เนี่ย ตัว ยึดขาเร่งมันนะครับ มีน็อตเบอร์สิบสอง เปิดแผลป่ะ ที่เราจะโยกโยกมาหน่อยนะครับให้มันหลุดออกมานะครับโอเคหลุดออกมาแล้วโอ้ย สภาพนะครับดูสภาพ โอเค ประมาณนี้ โอเคตัวเดิมนะครับ ถอดมาเช็คแล้ว อาการเสียนะครับไดโอดทะลุนะครับ นี่นะครับมองเห็นไหมเอ่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับไดโอดมันขาดนะครับ นี่นะครับมันจะมืดๆหน่อย เดี๋ยวชี้ให้ดู โอ้ร้อน นี่นะครับ นี่เป็นของเดนโซ่นะครับ น่าจะติดมากับตัวรถนะครับ นี่ครับไดโอดมันอยู่ตรงนี้นะครับมันทะลุนะครับ โอเคตัวนี้จะเอาไว้เป็นอะไหล่นะครับ เก็บไว้เป็นอะไหล่ แล้วก็ซื้อตัวใหม่มา โอเค เราก็ได้ซื้อตัวใหม่มานะครับ เป็นของเทียบแท้นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าของศูนย์ก็ เก้าพันหกร้อย นะเฉพาะอะไรนะครับ อันนี้ของ ไม่รู้ว่าเป็นของ แบรนด์อะไรนะครับน่าจะเป็นของเทียบแท้นะก็ใช้ไปก่อนครับ ตัวใหม่เลย ร่องนะครับร่องเหมือนเดิม มาดูร่องสายพาน โอเคร่องเดียวกันแต่คนละสีเฉยๆนะครับ นี่ร่องมันนะโอเคโอ้หนักครับ โอเคเราจะใส่มันเข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเคเรามาใส่กันเลยครับ เอาน็อต และน็อตยึดตัวล่างนี่มันแน่นๆนะครับเราก็ทาจระบีไปก่อนนะครับ ทาไปที่เกลียวนะครับ ครั้งต่อไปเราจะได้ถอดไม่ยากนะครับ ทาไปทั่วตัวมันเลยนะครับ จะโลมไปเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ นะครับ โอเค อันนี้ตัวผู้นะครับอันนี้ตัวเมีย ใส่เข้าไปเลยจากนั้นก็ใส่น็อตตัวเมียเข้าไป อย่าเพิ่งตึงนะครับให้มันขยับได้ด้วยนะครับ เราใส่สายพานตึงอะไรเสร็จค่อยล็อกแน่นนะครับ โอเคครับเราจะใส่ตัวขาเร่งมานะครับ ขาตัวจับขาเร่งนะก่อนนี่น็อตน็อตตัวเบอร์สิบสองนะครับ ก่อนจะใส่จะทาจระบีก่อนนะครับ นี่นะครับใส่จระบีสักเล็กน้อยนะครับ ใส่เข้าไปเลย หมุนเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งล็อกแน่นนะครับ จากนั้นเราจะใส่ตัวเร่งนะครับตัวตัวขาเร่งนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ใส่ขาเร่งนะครับ เป็นไงครับทาจระบีนะครับ ประมาณนี้ครับเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะมาก เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบสอง มันก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ทีนี้เราล็อกล็อกแน่นได้เลยนะครับ เราล็อกล็อกแน่นไปเลยนะครับ แน่นแค่ไหนก็ตึงมือครับ หนึ่ง สอง สามโอเค อย่าอย่าตึงมากเดี๋ยวเกลียวมันจะ มันจะขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ต่อไปก็มาล็อกตัวนี้นะครับ ตัวขาเร่ง ทีนี้เราก็ ล็อกแน่นได้เลยนะครับ โอเคใช้บล็อก ใช้ประแจบล็อก ล็อกไม่ได้ ใช้ประแจแหวนข้างนี้แหละครับ ตึงแค่ไหนก็ตึงมือครับ น้องไม่มีประแจปอน กะเอาครับ หนึ่ง สอง สาม เราก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ก่อนนะครับ แน่นแล้วนะครับ เบอร์สิบสี่ ทีนี้ก็แน่นแค่ไหนก็ สีได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่รั่ว ติดอย่างไง โอเค เมื่อเราหมุนน็อตตัวล่างแน่นแล้วเราก็ ทำการ ต่อขั้วสายนะครับ นี่นะครับ ต่อขั้วตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะประกอบท่อนะครับทำก่อนแต่ประกอบก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ ใช้ลมหรือแปรงอะไรทำความสะอาดนะครับ โอเค ก็ใส่ท่อเข้าไปตามเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาอะไรอุดไว้ต้องเอาให้หมดนะครับ เช็คดูให้ดีนะครับ ด้านนี้ก็มี จากนั้นเราก็ใส่ ฝาครอบกรองนะครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็ฝาครอบกรอง แน่น จากนั้นก็ต่อสาย แอร์โฟ เข้าไปตามเดิมครับ โอเคแน่นนะ ล็อกให้แน่นทุกตัวนะครับ จากนั้นเราก็จะไปต่อคู่ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ต่อคู่แบตเตอรี่ ต่อขั้วลบก่อน โอเค ดูน้ำกลั่นเช็คดูน้ำกลั่นด้วย โอเค ปกติ ล็อกให้แน่นนะครับ โอเค ต้องเอาแค่ตึงมือนะครับ แล้วก็ต่อขั้วบวก โอเค นี่แค่ตึงมือจะตึงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะปิดฝา แล้วก็จะ จากนั้นเราก็จะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ โอเค เสียบกุญแจ สตาร์ทดูนะครับ บิดกุญแจ โอเค ไฟ ไฟที่โชว์แบตนะครับ หายไปนะครับ ปกตินะครับ ถ้าปลดเบรกมือก็จะดับเห็นไหมครับ ปกติ จากนั้นเราก็จะมาเช็คโวลต์ดูนะครับว่ามาครบ สิบสอง เอ่อ สิบสี่ โวลต์หรือเปล่านะครับ โอเค เราจะปรับมิเตอร์ไปที่ เอ่อ ดี ซี โวลต์นะ ดี ซี โวลต์ อันนี้ไฟในแบตเตอรี่นะครับ ให้รอมันชาร์จให้เต็มก่อน แล้วเราจะถอดขั้วดูครับว่าเครื่องจะดับหรือเปล่า ขั้วแบต โอเค เครื่องไม่ดับนะครับ เครื่องไม่ดับ แสดงว่าปกติ ลองวัดโวลต์ดู ดูที่มิเตอร์นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดหก นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดหก โอเคมาปกตินะครับ เราจะใส่ขั้วแบตไปตามเดิม ชาร์จปกตินะครับ โอเคก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับจะเป็น อะไรก็ติดตามไว้นะครับ ส่วนคลิป นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการเปลี่ยนไดชาร์จนะครับ Isuzu สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีนะครับ